ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูง มื้อนี้เป็นวันที่ 2 ธันวาคมนะครับ ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วเด้ครับพี่น้อง 2567 ครับพี่น้องครับ เป็นจั่งใดครับพี่น้องครับ มื้อวานนี้หมานกันอยู่บ่ครับพี่น้องครับ บ่าวศักดิ์ศรีแห่งว่าสุยครับพี่น้องครับ มื้อวานวันที่ 1 เนาะ สุย บ่มีรางวัลสุยบ่ครับพี่น้องครับ โอ้ยเนาะ ช่วงนี้นะครับ หลายวีคหลายงวดแล้วครับพี่น้องครับ บ่เคยเจอนำเพิ่นจักเทื่อเนาะครับ ช่วงนี้ราคาข้าวนะครับพี่น้องครับ ข้าวสด ข้าวสดนี่มีประกาศว่า เกือบแทบทุกโรงบ่ซื้อข้าวสดแล้วนะครับพี่น้อง แต่ว่ามีบางโรงเพิ่นขยายฮอดวันที่ 3 ก็คือจงเจริญพืชผลหนองบอนนี่นะครับ เพิ่นก็ขยายฮอดวันที่ 3 ก็คือมื้ออื่นนะครับ ซื้อ 13 บาท 20 สตางค์สำหรับข้าวสดมะลินะครับพี่น้องครับ ข้าวแห้งก็ซื้อ 15 บาท ช่วงนี้ก็สิเป็นข้าวแห้งซะเป็นส่วนมากแล้วเนาะครับ หลายๆ โรงก็ประกาศว่าไม่รับซื้อข้าวสด เพราะว่ามันก้ำกึ่งแฮงนะครับพี่น้องครับ ก็เหลือโตนพี่น้องเด้ ข้าวสดนะพี่น้องเอาไปตากอีกหน้อยหนึ่งก็เป็นข้าวแห้ง เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นข้าวขอบแล้วเนาะครับ ข้าวที่มีความชื้นประมาณ 18 นะครับ ถึงประมาณ 20 ตากอีกหน้อยหนึ่งครับพี่น้อง ก็ได้ความชื้น 15 เป็นข้าวแห้ง ขายเป็นราคาข้าวแห้งซะเนาะครับเนาะพี่น้องครับ อดใจไว้ ผู้ใดเกี่ยวละลาเกี่ยวทีหลังก็หาลานตากซะก่อนจักหน่อยเนาะครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีสิมาแจ้งราคานะครับพี่น้องครับ เป็นราคาข้าวมะลิแห้งนะครับพี่น้องครับ เป็นราคาในพื้นที่นอกพื้นที่นะครับพี่น้อง แล้วก็รวมทั้งข้าวเบอร์ต่างๆเนาะครับพี่น้องครับ กข 85 79 นะครับ แล้วก็พิษณุโลก 80 ที่มาแฮง 54 51 เบอร์ 5 นะครับ มาแจ้งให้พี่น้องทราบอีกคือเก่านั่นล่ะครับพี่น้องครับ มีเรื่องอยากขอความอนุเคราะห์จากพ่อแม่พี่น้องเนี่ย ช่วงนี้มีพี่น้องชาวไร่ชาวนาเฮาถามมาหลายว่าหอมสยามมีโรงสีใดรับซื้อว่าซั่นเนาะ กะพี่น้องถ้าผู้ใดมีข่าวสารเรื่องของโรงสีในภาคอีสานเฮา บ่ว่าหม่องใดก็ตามแต่ที่ซื้อข้าวหอมสยามนะครับพี่น้องครับ ทางภาคอีสานเด้อ ตรงนี้เด้อ กรุณานะครับ ถิ่มเบอร์โทรหรือว่าฉางรับซื้อไว้ให้แหน่นะครับ ก็สิได้ให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นที่ประกาศต่อให้พ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นปลูกหอมสยามบ่ทันได้ขายก็มีอยู่เนาะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าส่วนมากทางภาคอีสานบ่าวศักดิ์ศรีก็ไปถามให้ เพิ่นก็บ่รับซื้อจั่งซี้นะครับพี่น้องครับ ก็โรงใดรับซื้อนะครับพี่น้องครับ ขึ้นเบอร์โทรไว้ ขึ้นพิกัดไว้ให้แหน่เนาะครับเนาะ สิได้ให้พี่น้องเฮาผู้ที่เฮ็ดเมื่อกี้นี่ได้มีหม่องขายข้าวนำเนาะครับพี่น้องเนาะ เอานะครับ ต่อไปก็เข้าสู่การรายงานราคาข้าวเลยเนาะครับเนาะ มื้อนี้สิรายงานจากราคาข้าวเบอร์ก่อนเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ข้าวสดข้าวเบอร์น่ะกำลังออกเนาะครับ กะราคากำลังตึงขึ้นสำหรับข้าวนาปรังนะครับพี่น้อง เริ่มจาก กข 85 ราคาเริ่มดีขึ้นครับพี่น้องครับ พิษณุโลกครับพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นข้าวสดอยู่ที่ 8,800 บาทนะครับพี่น้องครับ โอ้ ราคาดีตัวนี่ สิงห์บุรี 9,300 นะครับ ราชบุรี 9,500 พิจิตร 8,900 บาทต่อตันครับ นครสวรรค์ 9,000 บาท สุพรรณบุรี 8,800 เพชรบุรี 9,200 ครับ ชัยนาท 9,400 ลพบุรี 8,800 นะครับ นี่เป็นราคาของ กข 85 ข้าวนาปรัง เพิ่นว่าได้เกินไฮ่เกินนา ตันกว่าขึ้น เพิ่นว่าจั่งซี้ครับ กข 79 ครับ มื้อนี้ราชบุรี 9,700 9,700 ครับพี่น้องครับ สิงห์บุรี 10,200 บาทครับ กข 89 อ่างทอง 9,000 พิจิตร 8,400 สุพรรณบุรี 9,000 บาทครับ หอมปทุมครับพี่น้อง ราคาแรงคือเก่า สุพรรณบุรี 11,000 บาทนะครับ อยุธยา 11,000 ราชบุรี 10,500 บาทครับพี่น้องครับ ส่วนพิษณุโลก 80 นะครับ ตอนนี้จริงๆ แล้วพิษณุโลก 80 ราคาหลักๆ ก็สิอยู่ประมาณหมื่นนะครับพี่น้อง หมื่นถึง 11,000 นะครับ ทางสหกรณ์อุตรดิตถ์เพิ่นซื้อทุกสภาพข้าวทุกสภาพเกรดนะครับ ตั้งแต่ความชื้นตั้งแต่ 25 ถึง 30 เปอร์เซ็นต์นี่ ตั้งแต่หมื่นนะครับ ถึง 11,000 บาทต่อตันนะครับพี่น้องครับ ตามความชื้นเนาะ พิษณุโลก 80 มีรับซื้อดังต่อไปนี้ครับ อุตรดิตถ์ 11,500 บาทต่อตันครับ นครสวรรค์ 10,500 บาท พิษณุโลก 9,700 บาท พิจิตร 10,000 บาท ได้ยินเพิ่นว่าข้าวอ่อนนุ่มดีเด้ครับ สำหรับพิษณุโลก 80 แต่ว่าแถวๆ อีสานบ้านเฮานะครับ กะถ้าผู้ใดสิปลูกข้าวพันธุ์หยัง ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าพี่น้องต้องสอบถามทางโรงสอกโรงสีให้เรียบร้อย ถ้าปลูกเพื่อการขาย ถ้าปลูกเพื่อกินไร่หนึ่งจั่งซี้ บ่เป็นหยังครับพี่น้องครับ ถ้าปลูกหลายแล้วจำเป็นที่ต้องแบ่งไปขายนะครับ จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องคุยกับคนรับซื้อให้ดีๆ ว่าเพิ่นสิซื้อบ่นะครับ เพราะว่ามันปลูกข้าวมะลิเป็นหลักจั่งซี้นะครับพี่น้อง อ่ะ เริ่มไปเลย ต่อกันไปอีกครับ 5451 ครับพี่น้องครับ สุโขทัย 8,700 กำแพงเพชร 8,500 นะครับ 5451 นี่ก็มาแรงนะครับ เพชรบูรณ์ 8,500 นครสวรรค์ 9,500 พิษณุโลก 8,700 บาทต่อตันครับ ข้าวเบอร์ 5 มีพิษณุโลกจังหวัดเดียวครับ มื้อนี้ 8,800 บาทต่อตันครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นราคาที่ตึงขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนาะครับพี่น้องครับ มาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ ส่วนข้าวมะลินะครับ ข้าวมะลิตอนนี้หลายโรงกะทางภาคอีสานนะครับ กะเซาประกาศซื้อข้าวสดเป็นข้าวแห้งเลยละกัน เพิ่นว่าสหกรณ์หัวตะพานนะครับ มื้อนี้ก็เปิดรับซื้อข้าวแห้งข้าวเหนียวแห้งนะครับ อยู่ที่ 10 บาท 83 สตางค์นะครับ ส่วนข้าวมะลิแห้งนะครับ 15 บาทนะครับ ตันละ 15,000 บาทนะครับ สหกรณ์ตระการพืชผลนะครับ ข้าวมะลิใหม่ มะลิแห้งนะครับ 14 บาท 58 สตางค์ ข้าวไรซ์เบอร์รี่แห้ง 15 บาท ตันละ 15,000 ครับพี่น้องครับ สหกรณ์การเกษตรตาลสุมมะลิแห้งนะครับ 14.58 ตันละ 14,580 ครับ สหกรณ์ม่วง 30 นะครับ กับมะลิแห้ง 15 บาท ถึง 15 บาท 50 ตังค์นะครับพี่น้อง ข้าวเหนียว 10 บาท 83 สตางค์เนาะครับพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็มีราคาเป็นแต่ข้าวแห้ง สำหรับโรงสีที่เพิ่นซื้อเบิดปีที่ศาสตร์นะครับพี่น้องครับ ราคาก็ยังคงอยู่ประมาณนี้ครับ ท่าข้าว ธ.ก.ส. อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ รับซื้อข้าวมะลิแห้งความชื้นบ่เกิน 15 เปอร์เซ็นต์ 15,300 บาทครับ โรงสีราศีพาณิชย์ศรีสะเกษ 15,000 โรงสีไฟไทยเจริญวัฒนา อำเภอเมืองอำนาจเจริญ 15,166 บาทต่อตันครับ โรงสีกิจทวี ทวียโสธร 14,400 บาทครับ โรงสีสหกรณ์การเกษตรสุวรรณภูมิ ร้อยเอ็ด 15,000 และกะโรงสีสหพัฒนาอำเภอสตึกบุรีรัมย์ 8,500 บาทต่อตันครับ เป็นราคาของข้าวในมื้อนี้นะครับ ช่วงนี้พี่น้องที่เฮ็ดข้าวนาปรังนะครับ รู้สึกว่าก็สิตึงขึ้นหลายเติบอยู่เนาะ ลงมาเบิ่งหั้นนี่ 7,000 กว่าก็มี ตอนนี้ก็เฉลี่ยอยู่ที่ 9,000 ถึง 10,000 บาทนะครับ ถือว่าบ่ธรรมดา ก็สิหลุด 9,000 ลงมาแหน่ก็มีครับ ส่วนข้าวแห้งนะครับพี่น้องครับ สมรภูมิหน้านี่ ที่เฮาสิพ้อกันนี่ คือสมรภูมิข้าวแห้งครับพี่น้องครับ ข้าวแห้งสิเป็นราคาที่เพิ่มมากขึ้น ดังนั้นบ่าวศักดิ์ศรีก็สิรายงานข้าวแห้งให้สำหรับผู้ที่เก็บข้าวไว้ แม่นบ่มากก็น้อยครับ เอาไว้ถ้าจ่อมจั่งซี้นะ จ่อมใส่ปีใหม่ จ่อมใส่สงกรานต์นะครับ ก็ตรวจสอบราคาไปนำกันเรื่อยๆนะครับ พ่อแม่พี่น้องของเฮา แล้วก็จริงๆแล้วถ้าเบิ่งราคาแล้วก็อยากให้ ถ้าผู้ใดมีเวลานะครับ ก็ลงข้อมูลไว้จักหน่อยเนาะครับ ว่าช่วงเดือนนี้มันประมาณเท่าใด เดือนนี้มันประมาณเท่าใดนะครับ เป็นข้อมูลวิเคราะห์เชิงลึกเด้ครับพี่น้องครับ พี่น้องก็สิได้มีข้อมูลไว้ในมือของเจ้าของสำหรับการวางแผนในการผลิตข้าวนะครับพี่น้องครับ ส่วนนาปรังทางบ้านบ่าวศักดิ์ศรีตอนนี้นะครับ ได้ยินข่าวว่าสิเปิดน้ำคลองวันที่ 5 ธันวานะครับ วันพ่อเฮาเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ กะตอนนี้คลองเพิ่นกำลังซ่อมแซมอยู่ ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะครับพี่น้อง กะจั่งใดเดี๋ยวทางบ้านบ่าวศักดิ์ศรีเฮ็ดข้าวนาปรังก็สิได้เฮ็ดข้อมูลให้กับพี่น้องชาวไร่ชาวนาเฮาได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่าการเฮ็ดข้าวนาปรังนี่นะครับ มันใน กข 15 กับมะลิ 105 ที่เป็นข้าวที่เพิ่นว่ามันเฮ็ดบ่ได้นี่ แต่ว่าทางอุบลราชธานีเฮ็ดมาประมาณ 40 กว่าปีแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ กะเอามาเป็นข้อมูลให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ได้เบิ่งทรงของข้าวว่ามันงามมันอิหยังดีบ่นะครับพี่น้อง พอเหมาะที่สิเฮ็ดบ่นะครับ พอเหมาะการลงทุนบ่นะครับ นี่ล่ะ อันนี้ก็สิเป็นข้อมูลที่สิให้พี่น้อง โดยเฉพาะมื้อปีนี้อาจจะไปเฮ็ดข้อมูลในเรื่องของคนเฮ็ดนาแบบโซลาร์เซลล์มาให้พี่น้องเบิ่งนำว่าเพิ่นเฮ็ดนาโซลาร์เซลล์นอกพื้นที่ เช่นบุรีรัมย์ เช่นหยังซี้นะ เพิ่นเป็นจั่งใดแหน่ หว่านข้าวชนิดใด หม่องขอกหม่องขายของเพิ่นเป็นจั่งใด ตลาดดีบ่นะครับ เพื่อเป็นข้อมูลให้กับพ่อแม่พี่น้องของเฮาได้มีอาชีพ ได้เฮ็ดนาแล้งเบิดปีที่ชาติสำหรับคนที่มีน้ำเนาะครับเนาะ เอาเป็นว่ามื้อนี้สมมาพาควรแก่เวลา ขอบพระคุณสำหรับการรับชมรับฟัง เดี๋ยวมื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ